ค่ะเพิ่มฐานลูกค้า เมื่อวานนี้เนาะก็คือเผอิญว่ามีคน inbox มานะคะ inbox เข้ามาถามปุ้ยเนาะวันนี้ก็เลยออกมาไลฟ์หลังจากที่ อะไรอะรีวิว คือตั้งคำถาม ไปนะคะสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เข้ามาเนาะ เมื่อวานนี้ค่ะที่ปุ้ยได้ตั้งกระทู้ขึ้นมาสอบถามเพื่อนๆในกลุ่มเนาะเกี่ยวกับว่ามี2เทคนิคจะมาบอกเกี่ยวกับ การเพิ่มฐานลูกค้าทันทีแล้วก็ เพิ่มยอดขายทันทีเขาทำยังไงนะคะอันนี้หลายคนก็คงอยากจะทราบกันเพราะว่าในตอนเนี้ยณตอนนี้เลยใช่ไหมทุกคนก็จะประสบปัญหาที่เรียกว่าเขาเรียกว่าไงอะ คือยิง ad ก็แพงใช่ไหมคะอ่ะไหนใครในนี้ยิง ad แพงหรือว่ารู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่เป็นเดือนอะเป็นเดือนที่รู้สึกว่าแบบหุย ทำไมแบบยอดขายมันทำยากจังเลยคะอ่ะช่วยกดเลขหนึ่งมาหน่อยค่ะก่อนจะเข้าเรื่องเนาะก่อนจะเข้าเรื่องทักทายกันก่อน นะคะ ไหนใครในนี้นะคะรู้สึกว่าเดือนเนี้ยเป็นเดือนที่แบบอุ้ยยอดขายมันขยับยากจังเลยหาฐานลูกค้าขึ้นมาก็ยากจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะ มันไม่ขึ้นมาเลยอ่ะ นะคะไหนใครเป็นแบบนี้กดหนึ่งกดหนึ่งมาเดี๋ยววันนี้ปุ้ยจะมาบอก2วิธีการที่จะแก้สถานการณ์เบื้องต้นยังไงให้เราเนี่ยสามารถขยายฐานลูกค้าได้ทันทีเลยหรือว่าเพิ่มยอดขาย ได้เลยหลังจากที่เราทำด้วย2วิธีนี้นะคะแล้วก็จะมีโบนัสให้นะถ้า เพื่อนๆที่เข้ามาฟังเนี่ยมี react เข้ามาหรือว่าแบบมีคอมเมนต์เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้อความมันไม่ขึ้นเลยอะ <laughs> เป็นอะไรหรือเปล่านะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวปุ้ยเริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะคะ ก่อนที่ปุ้ยจะตั้งกระทู้นี้ขึ้นมาเผอิญว่ามีน้องคนนึงทัก inbox ปุ้ยเข้ามาว่า พี่ปุ้ยแบบเมื่อ2ปีที่แล้วอะค่ะหนูไลฟ์สดขายเสื้อผ้าเด็กขออนุญาตน้องเขาแล้วกันแล้วแบบรู้สึกว่าแบบ มันก็ขายโอเคนะแต่ไปไปมาๆคือยิง ad แล้วมันแบบ ยิง ad แล้วมันแพงขึ้นหนูก็เลยหยุดขายไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็จะกลับมาขายอีกแต่ว่าทำไมรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่ขายยากจังเลยนะคะ อาจจะมีคนทักทายหรือยังไงก็ไม่เห็นคอมเมนต์เนาะถ้าเข้ามาก็ทักทายแนะนำชื่ออะไรกันได้นะคะของปุ้ยไม่เห็นชื่อเลยเนาะ นะคะ ทีนี้ปุ้ยก็เลยให้คำแนะนำน้องเขาไปตามวิธีเหล่านี้แหละแล้ววิธีเหล่านี้ค่ะปุ้ยก็ เขาเรียกว่าเป็นลูกค้าที่ประสบ กับ สถานการณ์แบบนี้จริงๆก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันว่าวิธีการที่ก่อนที่เราเนี่ยจะตั้งคำถามว่าเราอยากจะได้ลูกค้าเพิ่มหรือว่าอยากจะได้ยอดขายเพิ่มเนี่ยคำว่าได้นั่นหมายความว่าเรานึกถึงแต่ตัวเราเนาะแต่ว่าคนที่เขาได้ลูกค้าหรือว่าเพิ่มยอดขายได้จริงๆเนี่ยเขา มี mindset ว่าเขาจะให้ลูกค้าได้ยังไง เขาจะให้ลูกค้าได้เพิ่มขึ้นได้ยังไงให้ได้แบบไหนบ้างค่ะขอบคุณค่ะคุณ สุกุมาเนาะนะคะ ทั้ง20คนถ้า เข้ามาก็ทักทายกด1กันมาหน่อยค่ะในนี้มีใครประสบปัญหายอดขายน้อยลงหรือว่ายิงแอดแพงขึ้นไหมคะถ้าประสบปัญหาทั้ง2อย่างนี้ช่วยกด1มาหน่อยค่ะจะได้รู้ว่าเป็นใครกันบ้างเนาะนั่งนิ่งๆกันหมดเลยนะคะจะได้ทักทายกันได้เนาะก่อนจะเข้าเรื่องช่วยกด1มาหน่อยค่ะถ้า มี1ไม่ถึง5คนจะยังไม่ไปต่อเนาะถือว่าเราไม่มีปฏิสัมพันธ์กันดังนั้นการไลฟ์สดอะค่ะมันจะเกิดปฏิสัมพันธ์ที่ดีก็คือเราจะต้องโต้ตอบพูดคุยกันถ้าปุ้ยพูดอยู่คนเดียวมันก็เหมือนคนบ้าเนาะ <laughs> ประมาณนั้นนะคะช่วยกด1มาหน่อยเห็นไหม คุณสุกุมายิงแอดอยู่ใช่ไหมคะใช่ยิงแอดเกี่ยวกับสินค้าอะไรคะช่วยบอกปุ้ยได้ไหมเผื่อว่าปุ้ยจะได้แนะนำได้ค่ะปีนี้เป็นปีที่แบบคนยิงแอดกันเยอะเนาะ นะคะเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ยิงแอดแพงเนี่ยหนึ่งก็คือเป็นโพสต์ที่ เขาเรียกว่า ไม่เป็นที่นิยมของคนในเฟซอ่ะก็คือมันจะเน้นการขายมากไปไม่มีคอมเมนต์ใช่เห็นไหมมีแต่คนบอกว่าช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้เงียบนะคะชนทิชานะคะโอเคพี่ปุ้ยก็ไปเป็นตัวแทนจำหน่ายเนาะขายปากกาทัชสกรีนนะคะขอบคุณมากๆเลยที่มาติดตาม ปุ้ยนะคะ ค่ะสินค้านำเข้าส่งออกอ๋อสินค้าตามกระแสนี่เองเหตุผลแรกเลยที่ มันเริ่มเงียบเนี่ยเนื่องจากว่า จากลูกค้าค่ะเขาเปลี่ยนมาเป็นแม่ค้ากันมากขึ้นและปีหน้าจะยิ่งมากขึ้นกว่านี้เพราะว่า พนักงานประจำหลายโรงงานตกงานกันทีเนี้ยเราก็จะเริ่มมีคู่แข่งมากขึ้นเพราะว่าเป็นไงคะเขาจะต้องมีเงินก้อนสุดท้ายที่ว่าเป็นเงินที่แบบกำมาที่เขา เป็นเขาเรียกว่าเป็นค่าตกใจหรือว่าโรงงานปิดแล้วเขาให้เงินตัวเนี้ยให้กับพนักงานมาตั้งตัวซึ่งพนักงานเหล่านี้เขาจะไปสมัครที่อื่นมันก็ไม่ได้แล้วอายุงานบางคนเยอะแล้วใช่ไหมคะเขาก็จะเริ่มลงมาเล่นเกมนี้กันมากขึ้นถ้าเราไม่ปรับตัวหรือว่า ไม่ปรับเปลี่ยนวิธีการเนี่ยก็ อาจจะส่งผลกระทบได้มันเลยทำให้เงียบอย่างแรกนะแล้วอย่างที่สองคือยิงแอดอ่ะมันเริ่มมีแบบมืออาชีพมากขึ้นอ่ะคือแบบบางทีอ่ะวิธีการที่เราเรียนกันทั่วๆไปอะค่ะ ทั่วๆไปเลยอะนะ ใครก็รู้แล้วเขาก็ใครก็ทำทีนี้พอใครก็รู้ใครก็ทำอ่ะมันเริ่มมาเฉือนกันเรื่องคอนเทนต์แล้วมันเริ่มมาเฉือนกันที่รูปภาพมันเริ่มมาเฉือนกันที่บริการมันเริ่มมาเฉือนกันที่ประสบการณ์หรือว่าการดูแลเอาใจใส่ลูกค้าแล้ว ยิง ad ทุกคนยิงเป็นหมดแต่ว่าร้านขายดีเขามีวิธีการที่แพรวพราวกว่าเรา นะคะปกติเรายิง ad กันเฉยๆใช่ไหม บางคนยิง ad ด้วยไลฟ์สดก็ยิงด้วยซึ่งตอนไลฟ์สดแล้วยิงด้วยเนี่ยวิธีเนี้ยพี่ปุ้ยก็ยังไม่รู้เลยนะว่าเขาทำกันยังไงนะคะแต่ว่าแบบมืออาชีพ advance แล้วอ่ะเขาทำได้เนาะไลฟ์สดด้วยแล้วยิงด้วยอ่ะยิง ad ด้วยอ่ะ แล้วไม่พอไลฟ์สดปุ๊บเขามีตัวโปรแกรมที่แบบดึงคนอ่ะดึงคนเข้ามาไลฟ์สดได้อีกอ่ะหรือว่าเขาใช้โปรแกรมให้แชร์ออกไปเยอะๆอุ้ยแบบแพรวๆมากมันก็เลยทำให้ เราอะค่ะที่ไม่มีเครื่องมือที่พิเศษไปกว่าเขาอะ โดนกวาดลูกค้าออกไปหมดแล้วก็ลูกค้าเดี๋ยวนี้ก็เป็นแม่ค้ากันเยอะเนาะเขาก็จะมีเขาเรียกว่าความคาดหวัง กับร้านอื่นๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดเนาะประมาณนั้นเหมือนเราอะใช่ไหมคะเราเป็นแม่ค้าเราก็เป็นลูกค้าไปในตัวแล้วเราก็จะคาดหวัง กับ ร้านเยอะๆมากมายนะคะกดถูกใจขอบคุณมากค่ะทีนี้ปุ้ยอ่ะก็เลยอยากจะมาแนะนำวิธีน้องคนนี้ก็ทักมาบอกว่าพี่หนูขายมา2 ปีแล้วมันขายดีมากเลยทีนี้หนูเงียบไปประมาณเดือนนึงหนูกลับมาเนี่ยมันเงียบทำยังไงนะคะปุ้ยก็เลยให้คำแนะนำเขาไปว่าให้ทำวิธีนี้ก็เลยอยากจะเอาทั้ง2วิธีนี้มาแบ่งปันมาแนะนำพวกเราสำหรับพวกเราที่มีลูกค้าอยู่แล้วนะคะมีลูกค้ามาก่อนแล้วแล้วเงียบอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าแบบมือใหม่เลยทริควิธีนี้จะทำได้ยากแต่มันก็ไม่ยากเกินไปสำหรับมือใหม่เนาะถ้ามือใหม่นั้นมี connection หมายความว่า มีเพื่อนที่ช่วยเหลือเราได้นะคะมีเพื่อนที่ช่วยเหลือเกี่ยวกับออนไลน์เราได้ก็อาจจะช่วยได้นะคะวิธีการแรกค่ะก็คือให้เราอะค่ะ กลับไปหาลูกค้าเก่ากลับไปหาลูกค้าเก่าพี่ปุ้ยจะกลับไปหายังไงกลับแบบไหนกลับไปทักเขายังไงนะคะ inbox เรามี inbox ลูกค้าเก่าอยู่ใช่ไหมคะให้เรากลับไปค่ะกลับไปหาเขาเพื่อ เหมือนแบบเตือนสติแต่ว่าไม่ได้ไปขายนะโอเคไหมคือเราจะต้องกลับไปทักทายไป สวัสดีฮัลโหลอ่ะหรือว่าเนี่ยช่วงปีใหม่เป็นโอกาสดีมากๆเลยสำหรับ เราทุกๆคนที่จะกลับไปหาลูกค้าเก่าเพราะร้านขายดี 80% คือลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำค่ะและปุ้ยมีวิธีการที่จะกลับไปหาลูกค้าเก่ายังไงให้เขารู้สึกว่า เรามาหาเขาด้วยมิตรไมตรีไม่ได้กลับมาหาเขาเพราะว่าหวังเงินในกระเป๋าเขาอันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยนะคะ กลับไปหาลูกค้าเก่ากลับไปทักเขาไปสวัสดีปีใหม่เขานั่นแหละแต่ว่าไม่ได้ไปสวัสดีปีใหม่เฉยๆนะเราจะต้องทำคูปองเป็นแบบนี้เห็นไหมคะอันนี้ตัวปุ้ยเองเลยปุ้ยประสบพบเจอเองเลยปุ้ยเป็นลูกค้าเก่าร้านตัดผมทำคูปองส่วนลดหรือบัตรเงินสด ไปเป็นแบบของขวัญปีใหม่ให้กับลูกค้าเก่าเพื่อกระตุ้นนะคะวิธีแรกเพื่อกระตุ้นให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำหรือว่ากลับมาดูสินค้าเราซ้ำอาจจัดโปรพิเศษหรืออะไรสำหรับลูกค้าเก่าเนาะ เพื่อให้เขารู้สึกว่า เขาเป็นคนพิเศษเขาเป็นคนสำคัญเขาได้รับการดูแลจากเรานะคะเป็นคูปองแบบเนี้ยบัตรส่วนลดแบบเนี้ยส่งไปให้เขาแล้วก็ที่สำคัญนะ ให้เรารันเบอร์ไว้ด้วยค่ะเห็นนี้ไหม เหมือนเบอร์อย่างนี้เห็นไหมคะรันเบอร์เอาไว้ว่ามันเป็นเบอร์ไหนเบอร์ไหนเพื่อป้องกันการใช้ซ้ำด้วยแล้วก็เช็คด้วยว่าการ return กลับมาหมายความว่าลูกค้าเก่าที่กลับมาหาเราอะค่ะ เขากลับมาในกี่เปอร์เซ็นต์สมมุติเราทำคูปอง100ใบอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วเราส่งไปหาลูกค้าเก่าอาจจะเป็นไฟล์ PDF ก็ได้นะแต่ run เลขที่ไงโอเคไหม run เป็น01 02 03 04อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นลูกค้าเก่าที่อุดหนุนเราเยอะหน่อยเราก็ให้บัตรส่วนลดเยอะหน่อยนะคะสวัสดีค่ะคนที่เข้ามาทีหลังนะคะอันนี้วิธีแรกทักเข้าไปสวัสดีปีใหม่ค่ะแล้วก็เราก็พูดชื่อเขาชื่อเขาจะเป็นชื่อที่เพราะที่สุดทักเป็นชื่อเขาแล้วก็บอกว่าสวัสดีปีใหม่นะคะวันนี้ร้านนู่นนี่นั่นที่คุณลูกค้าเคยกลับมาอุดหนุนวันนี้นะคะทางร้านมีของขวัญปีใหม่มอบให้ค่ะเป็นบัตรเงินสดเป็นบัตรเงินสด100 200 300อะไรก็ว่าไปเพื่อ ใช้เป็นสิทธิ์แลกซื้อในสินค้าหรือว่าแลกซื้อสินค้าอะไรในร้านก็ได้นะคะในราคาเท่านั้นเท่านี้ถ้าเป็นลูกค้าที่ซื้อเยอะหน่อยแล้วก็ให้บัตรเงินสดเยอะหน่อยอะไรเงี้ยแต่โดยธรรมเนียมก็อย่างละใบแต่ว่าปุ้ยเนี่ยไปร้านตัดผมแล้วเขาให้มา3ใบแต่ต้องกำหนดด้วยนะมีเงื่อนไขด้านหลังด้วยนะคะเนี่ยเหมือน บัตรเงินสดบัตรส่วนลดของโลตัสอะเห็นไหมเราก็สามารถเอาสิ่งนี้มอบไปให้เขาเป็นของขวัญปีใหม่ได้นะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อวยพรให้เขาแล้วก็มอบบัตรเงินสดให้เขาเพื่อจะมาแลกซื้อหรือให้เขามาแลกซื้อฟรีๆก็ได้นะคะ เพื่อเป็นยังไงอ่ะเป็นของขวัญปีใหม่หรือว่าแลกสินค้าอะไรฟรีก็ได้เนาะเป็นสินค้าพิเศษสำหรับช่วงนี้นะคะมันก็จะเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ให้เขาเนี่ยกลับมา เจอสินค้าเรากลับมารู้จักร้านเรากลับมาเปิดใจร้านกับร้านเราอีกครั้งหลังจากที่เขาซื้อไปนานและไม่ได้รับการดูแลหรือว่าไม่ได้รับการพูดคุยหรือว่าไม่คุ้นชินไม่รู้จักต่อไปอ่ะการซื้อขายมันจะเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนกับเพื่อนรู้จักกันเห็นหน้ากันทักทายกันหรือว่ามีเคมีที่ตรงกันประมาณนี้นะคะโอเคค่ะคุณ มุชลินใช่ไหมคะอันนี้คือวิธีแรกนะคะแล้วอ้าว ถ้าเป็นแบบนี้ถ้าลูกค้าได้บัตรเงินสดแล้วเขามาซื้อมันก็จะเพิ่มยอดขายได้แล้วเพื่อนๆสงสัยไหมคะว่าทำยังไงมันถึงจะเพิ่มฐานลูกค้าได้อีก ถ้าใครอยากรู้ช่วยกด1มาหน่อยค่ะถ้าใครอยากรู้ช่วยกด1มาหน่อยเดี๋ยวปุ้ยจะบอกลูกเล่นว่าทำยังไงจากตัวนี้อีกนะคะ ช่วยกด1มาหน่อยสัก3คนก็ได้มี7คนใช่ไหม ใครฟังคิดว่าไอเดียนี้มันโอเคช่วยแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะเผื่อว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะประมาณนั้น นะคะช่วยกด1มาหน่อยค่ะ1สัก3คนเดี๋ยวปุ้ยจะบอกลูกเล่นว่าทำยังไงถึงจะสามารถใช้บัตรส่วนลดคูปองเนี้ยขยายโอกาสออกไปได้อีกนะคะ มีไหมมีไหม <laughs> เงียบกันจังเลย <laughs> นะคะเงียบกันจังเลยช่วยกด1มาหน่อยค่ะช่วยกด1มาหน่อยสัก3คนเนาะ มันไม่ขึ้นเลยอะหรือว่าเราไม่พิมพ์กัน <laughs> นะคะประมาณนั้น สวัสดีจ้าสาวเปิ้ล <laughs> โอเคนะคะ ก็เราอาจจะมีบัตรส่วนลดแล้วถ้า เพิ่มฐานลูกค้าก็คือเราอาจจะ นอกจากเราจะมอบบัตรเงินสดให้กับลูกค้าแล้วเนาะเราอาจจะเพิ่มอีกใบหนึ่งสมมติว่าบัตรเงินสดของลูกค้าเป็นสี แดง เป็นสีแดงเราก็อาจจะทำบัตรเงินสดอีกสีหนึ่งเป็นสีเขียวมอบให้กับลูกค้าด้วยบอกว่าอันนี้มอบให้กับเพื่อนลูกค้านะคะเป็นส่วนลด ให้กับร้านเราถ้าคือลูกค้าได้ใบนี้แล้วอีกใบหนึ่งเป็นของเพื่อนลูกค้าลูกค้าสามารถมอบบัตรส่วนลดสีเขียวเนี่ยมอบให้กับเพื่อนคนใดคนหนึ่งก็ได้เพื่อมาเป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าเราแบบนี้ก็ทำให้ลูกค้าเก่าเราเนี่ยบอกต่อเพื่อน อื่นๆได้โดยที่เขาไม่ได้ออกบอกปากเปล่าเนาะแต่เขามีของขวัญเป็นบัตรคูปองของส่วนลดของเขานั่นแหละมอบให้ได้อีกอะไรประมาณนี้แต่ว่าเป็นบัตรสีเขียวเพราะว่าบัตรสีเขียวจะเป็นส่วนลด พิเศษแต่ว่าไม่พิเศษเท่าลูกค้าเก่าใช่ไหมคะเราก็สามารถทำแบบนี้เพิ่มเติมไปได้อีกเนาะประมาณนั้นหรือว่าเราอาจจะบอกว่าถ้า แนะนำบอกต่อหรือมอบบัตรเงินสดให้กับเพื่อนเราอาจจะมีของรางวัลอะไรมอบให้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแบบกิมมิกกระโปรงกระเป๋าตุ๊กตาห้อยเสื้ออะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วแต่นะคะประมาณนั้นเนาะอันนี้ก็ได้นะคะแล้วก็วิธีที่2ค่ะวิธีที่2คือเราสามารถแลกเปลี่ยนฐานลูกค้าของเพื่อนเราได้ เพื่อนแม่ค้าด้วยกันนี่แหละเมื่อก่อนเราจะแบบอิจฉากันนะเนาะแบบยอดขายอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่า เราสามารถเป็นพันธมิตรกับแม่ค้าออนไลน์ด้วยกันได้แต่ว่าเป็นคนละประเภทกันเช่นสมมุติว่าปุ้ยขาย สีทาเล็บซึ่งเป็นกลุ่มลูกค้าผู้หญิงอยู่แล้วใช่ไหมคะเป็นสีทาเล็บแล้วเพื่อนปุ้ยเนี่ยก็มีฐานลูกค้าอยู่แล้วแต่ว่าเขาขายครีมทาหน้า เราก็อาจจะทำบัตรแบบนี้ค่ะแลกเปลี่ยนกัน แลกเปลี่ยนกันหมายความว่า แล้วเอาบัตรเงินสดของเราเนี่ยค่ะ ไปให้เพื่อนเราที่ขายครีมทาหน้า แล้วให้เพื่อนครีมทาหน้าเนี่ยทำบัตรส่วนลด ของเขาเนี่ยมาให้เราแลกกันไขว้กันแบบนี้ วิธีที่2นะคะในการเพิ่มฐานลูกค้าทันทีนะก็คือสมมุติว่าอันเนี้ยเป็นของปุ้ยปุ้ยขายสีทาเล็บ อันนี้ของเพื่อนปุ้ยเพื่อนปุ้ยขายครีมหน้าขาวหรือว่าอาจจะเป็นยาลดน้ำหนักหรือว่าอาจจะเป็น เสื้อผ้าก็ได้เสื้อผ้าผู้หญิงทั้งสองกลุ่มเนี่ยเป็นฐานลูกค้าผู้หญิงเหมือนกันเลยอันนี้เป็นสีทาเล็บอันนี้เป็นชุดเดทหรือว่าขายเสื้อผ้าผู้หญิงอะเราสามารถไขว้คูปองกันได้ค่ะโดยสมมุติว่ามีลูกค้าไปซื้อเสื้อผ้าร้านเพื่อนเรา เพื่อนเราก็สามารถที่จะให้คูปองของเรา เพื่อแนะนำร้านให้กับลูกค้าเขาได้ หรือสมมุติว่าลูกค้าปุ้ยใช่ไหมคะมาซื้อกับปุ้ยมาซื้อสีทาเล็บปุ้ยปุ้ยก็ให้คูปองของเพื่อนปุ้ยที่เป็นขายเสื้อผ้าด้วยก็เป็นการแนะนำร้านใหม่โดยที่เพื่อนใหม่ของแต่ละร้านที่มอบให้กับลูกค้าเราเนี่ยเขาไม่ได้มาเอาประโยชน์แต่ว่าให้บัตรส่วนลดเพราะว่าทำไมปุ้ยถึงรู้วิธีนี้รู้ไหมคะเผอิญว่าปุ้ยอะไปสแกนนิ้วของลูกพาลูกไปสแกนนิ้วซึ่งไอ้สแกนนิ้วดูพฤติกรรมนิสัยเด็กอ่ะมันเป็นกลุ่มลูกค้าของเด็กอยู่แล้ว แล้วร้านนั้นนะคะเขาให้คูปอง ตรวจสุขภาพฟันเคลือบฟลูออไรด์ส่วนลดของหมอฟันเด็กมามันก็เลยมีไอเดียไงว่าโอ๊ยถ้าเรามี connection เรามีเพื่อนเราสามารถทำบัตรคูปองส่วนลด จับคู่กันได้แล้วเอาคูปองให้กับกลุ่มลูกค้าสลับกันแบบนี้ก็จะทำให้ลูกค้าอีกฝั่งหนึ่งรู้จักสินค้าอีกฝั่งหนึ่งและทำให้อีกฝั่งหนึ่งรู้จักสินค้าอีกฝั่งหนึ่งอันนี้เป็นการจับมือกัน เขาเรียกว่าสร้างพันธมิตรสร้าง connection ใช่ไหมคะดังนั้น เรามีเพื่อนที่ขายดีด้วยกันเราไม่ต้องแบบรู้สึกอิจฉาแต่เราไปสร้าง ความสัมพันธ์อันดีเพื่อแลกเปลี่ยนลูกค้ากันโดยใช้บัตรคูปองเป็นตัวเชื่อมแบบนี้ก็ได้เป็นวิธีที่2นะคะไหนใครคิดว่าไอเดียนี้โอเค ปุ้ยว่ามันโอเคมากเลยนะสมมุติว่า อีกร้านหนึ่งขายน้ำใช่ไหมคะขายน้ำชาไข่มุกอีกร้านหนึ่งก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ถ้าเอาบัตรส่วนลดก๋วยเตี๋ยวอ่ะไปวางไว้ที่ ร้านชาไข่มุกแล้วเอาบัตรส่วนลดชาไข่มุกมาวางร้านก๋วยเตี๋ยว ลูกค้าคนไหนมาซื้อชาไข่มุกเราก็ให้บัตรส่วนลดก๋วยเตี๋ยวไปใช่ไหมคะซึ่งบัตรส่วนลดก๋วยเตี๋ยวก็จะบอกว่าร้านอยู่ที่ไหนยังไงส่วนลดเท่าไหร่แบบไหนมันก็จะเป็นการเปิดโอกาสเปิดใจให้ลูกค้าเนี่ยอยากไปเอ้ยฉันอยากกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วลองไปร้านนี้ดูซิเพราะว่าร้านเรามากินชาไข่มุกเรารู้จักกับคนนี้อยู่แล้วถ้าเขาแนะนำร้านนี้มันคงโอเคเขาก็จะมีความไว้ใจในระดับหนึ่งอันนี้ก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์หรือว่าร้านใหม่ก็สามารถทำแบบนี้ได้นะคะหรือว่าเราอาจจะ เอาบัตรส่วนลดเนี่ย ไปร้านที่เรากินประจำก็ได้ร้านสเต็กอย่างเงี้ยบอกว่า ขอดิวงานหน่อยค่ะแบบว่าเอาบัตรส่วนลดของร้านเรามาให้คิดราคาแบบไหนยังไงคะแบบนี้เราก็จะสามารถได้ฐานลูกค้าของคนที่มากินสเต็กแล้วไปร้านเราเนาะไปร้านทำผมสมมุติอันนี้ก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นไอเดียหนึ่งหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำบัตรเงินสดแลกกันก็ได้นะถ้ามีลูกค้าถ้ามีเพื่อนที่ขายเสื้อผ้าหรือว่าเราขายสีทาเล็บเราก็ทำบัตรเงินสดแลกกันนะคะประมาณนั้นเพื่อจะได้มอบให้ลูกค้าทั้งสองฝ่ายลูกค้าก็จะได้ happy รู้จักร้านเราด้วยแล้วก็ได้ราคาพิเศษตั้งแต่แรกพบตั้งแต่แรกเจอตั้งแต่รู้จักกันด้วยนะคะประมาณนั้นอันนี้ก็มี2 trick เนาะที่จะมาให้ไอเดียซึ่งสามารถทำได้เลยถ้าคุณทำเดี๋ยวนี้คุณก็ได้เดี๋ยวนี้หรือว่าถ้าคุณอายที่จะทำวิธีนี้คุณเขียนจดหมายหาลูกค้าเก่าเลยค่ะ Happy New Year ขออวยพรในวันปีใหม่เนาะบางคนบอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวนี้ inbox ไปก็ได้ inbox คน inbox เยอะแล้ว เปลี่ยนวิธีค่ะเขียนจดหมายไปหาเลยค่ะถูกกว่ายิง ad เยอะ ถูกกว่ายิง ad เยอะค่ะยิง ad 500สมัยนี้ไม่ได้อะไรเลยค่ะเอาไปทำบัตรคูปองแล้วเขียนการ์ดอวยพรพร้อมบัตรเงินสดมอบให้คนรับยังรู้สึกดีกว่าอีกอย่างน้อยเขาก็กลับมาดูเพจเราอย่างน้อยเขาก็กลับมาดูว่าสินค้าเรามันขายอะไรเนาะบ้างอย่างน้อยเขาก็กลับไปดูสินค้าเราที่เขาเคยใช้ว่ามันหมดหรือยังเฮ้ยมันเคยใช้ดีเขากลับมานึกถึงอีกเขากลับมาซื้ออีกเขากลับมาใช้อีกลองดูนะคะประมาณนี้เขียนจดหมายอวยพรวันปีใหม่เลยเนี่ยช่วงนี้ดีมากๆเป็นช่วงแบบ ช่วงที่เราควรจะกลับไปหาลูกค้าเก่า เทศกาลปีใหม่มอบบัตรเงินสดบัตรส่วนลดหรือว่าเราจะซื้อของแจกก็ได้นะเป็นแบบว่าเป็นพวงกุญแจเล็กๆเป็นการ์ดเล็กๆเป็นหวีเป็นอะไรอย่างเงี้ยต่างหงต่างหูกิ๊บเกิบอย่างเงี้ยกิ๊บไม่กี่บาทสร้างความสัมพันธ์อันดีใช่ไหมคะยิ่งเป็นลูกค้าผู้หญิงเนาะต่างหงต่างหูอย่างเงี้ยซื้อราคาส่ง10 บาท20 บาท ซื้อหลายๆคู่มันก็หลายบาทอันสวยๆอ่ะ มอบไปเป็นของขวัญปีใหม่ลูกค้า ดีกว่ายิง ad อีกแล้วเราก็อาจจะโปรโมทสินค้าตัวใหม่เข้าไปแจมๆก็ได้แบบนี้ลูกค้าก็ไม่ว่าโอเคไหมคะเป็นการเข้าถึงลูกค้าทันทีแล้วก็เข้าไปหาลูกค้าอย่างมีไอเดียไม่ใช่เข้าไปทื่อๆเข้าไปอย่างมีศิลปะเข้าไปอย่างแบบ อย่างสร้างความสัมพันธ์อันดีกับเขานะคะแล้วก็ วิธีสุดท้ายก่อนจะลากันไปของปุ้ยเป็นแบบประเภทนี้แหละไม่ค่อยยืดเยื้อเว่นเวอร์นะคะวิธีสุดท้ายไอเดีย นี้ดีมากๆเลยอันนี้เห็นไหมคะคูปองปุ้ยไปกินคูปองก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครไอเดียนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้นะก็คือ ทุกๆครั้งของการที่ลูกค้ากลับมากินก๋วยเตี๋ยวหรือตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะกินเสร็จปุ๊บเขาจะมีบัตรคูปองคืนกำไรให้เราอาจจะทำอย่างนี้ให้กับลูกค้าก็ได้นะคะเป็นคูปองคืนกำไรคือ ถ้าครั้งที่2คุณกลับไปกินก๋วยเตี๋ยวไม่ว่าจะซื้อกี่บาทก็ช่างคุณสามารถแลกเป๊ปซี่ได้1เหยือกเขาให้ฟรีเลย1เหยือกจ้า เขาให้ฟรี1เหยือกเลยโดยไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งที่แค่แสดงบัตรนี้นะคะกลับไปกินก๋วยเตี๋ยวชามเดียวยื่นใบนี้ก็ได้เป๊ปซี่ตั้ง1เหยือก ได้ฟรีด้วยนะคะซึ่ง1เหยือกเนี่ยถ้าซื้อ1ลิตรอะถ้าซื้อก็แบบ32บาท33บาทอะแต่เขาให้ฟรีอะเขาให้ฟรีเลยเขาให้บัตรคืนกำไรแบบนี้ทุกครั้งเลยซึ่งดีมากๆซึ่งไอเดียเนี้ยก็พวกเราก็สามารถที่จะเอาไปทำได้เหมือนกันนะคะก็คือครั้งถัดไปที่ เวลาที่ลูกค้าซื้อสินค้าอะไรปุ๊บเราให้คูปองเนี้ยติดไปในกล่องด้วยแล้วก็รันรหัสเหมือนเดิมจ้ะรันรหัสเหมือนเดิมเราจะได้รู้ว่าคนเอามาใช้ไม่ซ้ำกันแล้วมีการตีคืนกลับมายังไงบ้างรันรหัสรันเลขไว้เวลาเขาถ่ายกลับมาอย่างเงี้ยเวลาเขาซื้อในครั้งถัดไปแล้วเขาแสดงบัตรเนี้ยขึ้นมา ซื้อครีมทาหน้าคืนกำไรครั้งถัดไปได้กันแดดอะไรอย่างเงี้ยได้ครีมกันแดดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าซื้อ เจลทาเล็บสีแดง ถ้าแสดงบัตรนี้ได้สีขาวอะไรอย่างเงี้ยเป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้าแบบนี้ก็จะทำให้ลูกค้ากลับมาหาเรามาซื้อซ้ำอีกเป็นการดูแลลูกค้าอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันนะคะประมาณนั้นเนาะยังไงแล้วหวังว่าทั้ง3วิธีคงจะเป็นไอเดียดีๆให้กับเพื่อนๆในยุคที่ตอนนี้ยิงแอดมันแพงเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ไปมอบของขวัญให้กับลูกค้าทั้ง3ไอเดียนี้ลองเอาไปทำทั้งดูนะคะแล้วก็ได้ผลลัพธ์ยังไงแบบไหนก็กลับมาเล่าให้ปุ้ยฟังละกันเนาะประมาณนี้นะคะ โอเค ค่ะ วันนี้ก็ ลาไปก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็ถ้ามีอะไรดีๆนะคะปุ้ยก็จะ เอามาแบ่งปันกันอีกเหมือนเดิมนะประมาณนี้ เนาะก็ลองเอาไปทำบัตรเงินสดเนี่ยดีมากๆเลยนะคะยังไม่มียังแม่ค้าในออนไลน์อ่ะยังไม่มีใครเล่นฟังก์ชันนี้กันเท่าไหร่นักถ้าเราเป็นกลุ่มแรกๆที่ทำมันก็จะได้ใจลูกค้าเนาะลูกค้าชอบอะไร แบบนี้อยู่แล้วอ่ะเพราะว่าลูกค้าก็คือแม่ค้าเนี่ยแหละแม่ค้าก็ได้ส่วนลดได้บัตรเงินสดได้นู่นนี่นั่นเขาก็จะรู้สึกดีกับเราแต่ไอเดียนี้พี่บอกตรงเลยว่าตอนที่ปุ้ยได้นะคะจากออนไลน์จริงๆเนี่ยปุ้ยขอให้เครดิตโปรน้องเนาะโปรน้อง โปรน้องกิรณาแก้วกาหลงอะนะคะตอนนั้นปุ้ยก็ไปซื้อครีม ออนไลน์กับแกแล้วก็แกก็จะมีบัตรอย่างนี้แหละคูปองแบบนี้แหละมาให้ในการแลกซื้อสินค้าครั้งถัดไปเหมือนแกจะเป็นเจ้าแรกๆนะที่ทำมาค่ะ ตั้งแต่ปุ้ยซื้อของออนไลน์มาปุ้ยไม่เคยได้คูปองจากแม่ค้าออนไลน์เลยนะคะปุ้ยก็เลยว่าวิธีนี้มันเป็นวิธีที่ยังใหม่อยู่ถ้าเราเริ่มตั้งแต่อันแรกมันเป็นบริการเสริมต่อไปคนจะไม่สู้กันเรื่องราคาและจะสู้กันเรื่องบริการเรื่องประสบการณ์เรื่อง product นะคะ ถ้าเราอยากกระโดดออกจากสงครามราคาเราจะต้องมีบริการที่แตกต่างเราจะต้องมีประสบการณ์ที่แตกต่างและคูปองเนี่ยมันก็คือบริการที่แตกต่างให้กับลูกค้า และที่สำคัญเราก็ทำให้ ลูกค้าเนี่ยรู้สึกดีกับเราด้วยยิ่งเราทำให้ลูกค้ารู้สึกดีมากแค่ไหนลูกค้าก็จะควักเงินจ่ายกับเรามากแค่นั้นสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะแล้วถ้ามีอะไรดีๆก็จะมาแนะนำเหมือนเดิมนะคะประมาณนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ